พระอริยสงฆ์รูปที่สิบสี่หลวงปู่ตื้ออจลธมฺโม วัดป่าอรัญญวิเวกบ้านข่าอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม พระเดชพระคุณหลวงปู่ตื้ออจลธมฺโม พระอริยเจ้าผู้มีปฏิปทาประดุจเสือโคร่ง ท่านเป็นผู้มีนิสัยรักความสงบสันโดษเป็นผู้ใฝ่ใจในการศึกษามีนิสัยตรงไปตรงมา ข้อวัดปฏิบัติเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเอาจริงเอาจัง นิสัยโผงผางพูดจาขวานผ่าซากมีลีลาการแสดงธรรมที่เผ็ดร้อน โดยส่วนมากท่านติดตามท่านพระอาจารย์มั่นไปบำเพ็ญภาวนาอยู่ทางภาคเหนือ ท่านมักปฏิบัติกรรมฐานโดยถือเอาเสือโคร่งเป็นแบบอย่าง ท่านได้สำเร็จอภิญญาญาณสามารถเรียกสัตว์มีเสือเป็นต้นมาขี่เป็นพาหนะในการเดินทางได้ และท่านสามารถไปท่องเที่ยวนรกสวรรค์ได้ตามใจปรารถนา ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ณ บ้านข่า ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ท่านเป็นบุตรของนายปาและนางปัดปาลิปัด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านอุปสมบทเป็นพระมหานิกายนานถึง สิบเก้า พรรษา ต่อมาได้ญัตติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่ออายุ สี่สิบ ปี ที่วัดเจดีย์หลวง ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระอุบาลีคุณูประมาจารย์ จันทร์สิริจันโดเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีพิสารคุณ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูนภิศรีเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านอาพาธด้วยโรคชรา จึงกลับมาจำพรรษาที่วัดป่าอรัญญวิเวกบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ท่านละสังขารเข้าสู่แดนแห่งอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิริอายุได้ แปดสิบหก ปี ห้า เดือน สิบหก วัน สี่สิบหก พรรษา